วัดครุฑาราม สถาปนาการสร้างโดยพระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา บรรยากาศร่มรื่นสงบ หมู่กุดีปลูกกลางเก่ากลางใหม่ เรียงรายรอบศาลาการประเรียนไม้กลุ่มใหญ่ ด้านหน้าศาลามีรูปหล่อปู่พญาครุฑที่มีคณะศรัทธาที่เคารพและบูชาองค์พญาครุฑและได้จัดสร้างเทวรูปองค์พญาครุฑขึ้น ให้สมกับนามวัดเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่พญาครุฑแห่งวัดนี้ขจรไปไกลหลายพื้นที่ ในขณะที่เข้ามาเยี่ยมชมวัด ผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมาจุดธูปไหว้บูชาขอพร และบนบานในเรื่องที่ต้องการความสำเร็จ เมื่อทำการสักการะองค์ปู่พญาครุฑเรียบร้อย หมุดหมายต่อไปคือ พระอุโบสถที่ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา และได้รับการบูรณะมาอย่างต่อเนื่อง จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่วัดนั้นบอกว่า วัดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าเอกทัตโดยสร้างในวาระการขึ้นครองราชสมบัติของพระองค์ โดยสร้างสองวัดด้วยกัน คือวัดครุฑกับวัดละมุด เท่ากับว่าวัดแห่งนี้มีสถานะเป็นวัดหลวงนั่นเอง โดยรอบโบสถ์มีร่องรอยของเจดีย์เก่าที่ในปัจจุบันเหลือซากอยู่ เท่าที่สอบถามได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่า โดยรอบโบสถ์ในอดีตจะมีเจดีย์รายรอบอยู่ ลักษณะกายภาพนั้นเป็นรูปทรงศิลปะอยุธยาโดยแท้ มีหลังคาหน้าประตูโบสถ์ด้านในมีพระพุทธรูปงดงามและศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนร่ำลือ ที่สำคัญองค์พระประธานนั้นเศียรพระไม่ใช่ของเดิม แต่เดิมนั้นหลังจากเสียกรุงศรีไปแล้ว วัดก็กลายเป็นวัดร้าง ก่อนจะมีการกลับมาบูรณะ และเป็นที่จำพรรษาของพระภิกษุอีกครั้ง และในช่วงเวลาหนึ่ง เศียรของพระประธานได้ถูกโจรใจบาปลักลอบเข้ามาตัดเศียรไปขาย และเมื่อชาวบ้านที่ทราบเรื่องก็ต้องการที่จะซ่อมแซม จึงได้ออกค้นหาเศียรพระที่จะมาทดแทน และด้วยความบังเอิญมีการค้นพบเศียรพระหนึ่งเศียรที่สามารถนำมาประกอบเข้ากับองค์พระประธานได้พอดี ที่สำคัญพระโอษฐ์ของเศียรพระที่ได้มามีลักษณะที่เรียกว่าปากครุฑพ้องกับชื่อวัด จึงมีการเรียกชื่อพระประธานองค์นี้ว่าหลวงพ่อครุฑ ตามที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วว่ารายการคนหลังข่าวเทป special พาตะลุยเมืองกรุงเก่าที่เราจะพาไปไหว้พระขอพรแบบจุใจจากวัดครุฑารามเราเดินทางไปไหว้พระนอนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่วัดโลกยสุธาราม วัดนี้คนที่เกิดวันอังคารต้องห้ามพลาดต้องมานมัสการกราบไหว้ขอพรครับที่นี่ครับคือวัดโลกยสุธาหรือว่าวัดพระนอนวัดนี้ครับถือว่าเป็นวัดที่โดดเด่นด้วยพระนอนองค์ไสยญาติที่ถือว่าองค์ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวครับว่ากันว่าวัดนี้ครับใครมานอกจากจะมาไหว้พระขอพรจะได้ความสุขกายสบายใจมีชีวิตที่เป็นสุขแล้วก็ยังจะสามารถได้รับพรอีกประการหนึ่งด้วยนั่นก็คือเมตตามหานิยมนั่นเองครับ วัดโลกยสุธารามสันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางในรัชสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราชพระราชบิดาเจ้าสามพระยาราวพุทธศักราช 1995 วัดนี้มีพระพุทธไสยญาติปางไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยา ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งก่ออิฐถือปูนมีความยาว 42 เมตรและสูง 8 เมตรพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือ ที่พระเศียรมีดอกบัวรองรับ พระบาทซ้อนกันเป็นมุมฉากนิ้วพระบาทยาวเท่ากันมีดอกบัวเกยซ้อนรองรับพระเศียรแทนพระเขนย สันนิษฐานว่าแต่เดิมเป็นพระพุทธรูปไม่ทรงเครื่องแต่การบูรณะในปีพุทธศักราช 2499 คงมีการแก้พระเศียรเป็นอย่างพระพุทธรูปทรงเครื่อง รอบองค์พระมีเสาอิฐแปดเหลี่ยมรวม 24 ต้นซึ่งแต่เดิมคงจะมีการสร้างวิหารครอบพระพุทธไสยญาติแต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้พังทลายลงเมื่อใด พระพุทธไสยญาติองค์นี้ได้รับการขุดแต่งโดยโรงงานสุราร่วมกับกรมศิลปากรเมื่อปีพุทธศักราช 2497 และต่อมาในปีพุทธศักราช 2532 คุณหญิงระเบียบธำรงนาวาสวัสดิ์และครอบครัว ได้บูรณะพระพุทธไสยญาติเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายธำรงและพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี
พี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเลินคลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สุขเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
จากวัดโลกยสุธาราม เราเดินทางกันไปไหว้ต่อที่วัดอโยธยา และตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่วัดอโยธยาหรือวัดเดิมครับ ซึ่งที่นี่ในอดีตนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองอโยธยาที่อยู่ติดริมแม่น้ำป่าสักที่มีอายุมากกว่า 400 ปีครับ ใครมาที่นี่ต้องมาชมความงดงามของเจดีย์ทรงลังกา เป็นรูประฆังกลมที่มีความสมบูรณ์สวยงาม และก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยววัดนี้ และที่สำคัญครับ สายมูสายบุญสายขอพรครับ ต้องแวะมากราบขอพรศาลสมเด็จพระนเรศวรที่ว่ากันว่าถูกค้นพบภายหลังกรุงแตก เป็นที่มาของการมากราบไหว้ และเชื่อว่าใครอยากได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ต้องมาที่วัดแห่งนี้เลยแหละครับ วัดอโยธยาหรือวัดเดิม ตามตำนานพงศาวดารเหนือเชื่อกันว่า บริเวณวัดนี้เคยเป็นพระราชวังสมัยอโยธยามาก่อน ต่อมาเมื่อกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองได้ถวายพื้นที่พระราชวังให้สร้างเป็นวัด จึงได้ชื่อว่าวัดเดิม อันเป็นศูนย์กลางของเมืองอโยธยาริมแม่น้ำป่าสัก ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาณหนองสโหน ซึ่งบางตำนานกล่าวว่า มีอำมาตย์9 คนกระทำศึกกันถึง2 ปี เพื่อแย่งชิงราชสมบัติ จนโลหิตนองท่วมท้องช้าง ต่อมาพระเจ้าหลวงขึ้นครองราชย์โปรดเกล้ายกวังให้เป็นวัดเรียกว่าวัดเดิม ในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงระบุว่าวัดเดิมคือวัดโบราณที่มีมาแต่สมัยอโยธยา เป็นวัดคามวาสีที่ตั้งอยู่กลางพระนครอโยธยา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจึงได้มีการเรียกขานนามใหม่ว่าวัดอโยธยา เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อนั่นเองสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในวัดอโยธยาแห่งนี้ ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างในเขตพุทธาวาสที่ยังคงหลงเหลือให้เห็น คือเสาประตูทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งมีลักษณะเป็นเสาย่อมุมไม้ 12 สูงประมาณ2 เมตร 50 เซนติเมตรถัดมาเป็นเจดีย์2 องค์ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อใช้บรรจุอัฐิของพระอธิการวัดและญาติ โดยความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่กล่าวขานของพระอุโบสถหลังนี้คือ พระฉายหรือเงาของพระประธาน คือหลวงพ่อศรีอโยธยาได้ปรากฏขึ้นบนหน้าบัน หรือจั่วของพระอุโบสถอย่างประหลาด ช่างที่บูรณะพระอุโบสถจึงมิกล้าแตะต้องหน้าบันส่วนนี้แต่อย่างใด คงพระฉายของหลวงพ่อศรีอโยธยาไว้ให้เป็นที่สักการะแก่มหาชน พระประธานที่สร้างขึ้นใหม่สวมทับซากพระประธานเดิมมีนามว่าหลวงพ่อศรีอโยธยาด้านหน้าพระอุโบสถยังคงปรากฏซากกำแพงแก้วที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาให้เห็นอยู่บ้าง นอกจากนี้ยังมีใบเสมาที่ทำด้วยหินทรายคล้ายใบโพแบบเก่าหาดูได้ยากด้านหลังพระอุโบสถคือเจดีย์ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่าเจดีย์ทั่วไปบนเกาะอยุธยา ตัวเจดีย์มีลักษณะเป็นทรงลังกาแปดเหลี่ยมตั้งอยู่บนฐานสูงสี่เหลี่ยมย่อมุมรูประฆังเรียวปากแคบไม่ผายกว้างองค์ระฆังกลมทำเป็นรูปปูนปั้นกลีบบัวลดหลั่นกันแปลกตากว่าเจดีย์องค์อื่นๆและมีร่องรอยบันไดขึ้นด้านหน้าและด้านหลังนับได้ว่าเป็นศิลปะแบบเก่าที่แท้จริงและเป็นแบบแผนเจดีย์ที่มีมาตามสายศิลปะอู่ทองในสมัยอยุธยาตอนต้นระหว่างปีพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 แต่บางความเชื่อกล่าวว่าทั้งเจดีย์ประธานและเจดีย์บริวารน่าจะมีอายุในสมัยอยุธยาตอนกลางราวปีพุทธศตวรรษ 21 ถึง 22 และได้รับการบูรณะอีกครั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในประดิษฐานพระรูปของสมเด็จพระนเรศวรที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และถูกค้นพบภายหลังกรุแตก ซึ่งในขณะนั้นพบเพียงครึ่งองค์แต่ในปัจจุบันได้รับการบูรณะจนเต็มองค์เพื่อเป็นที่เคารพสักการะแก่คนรุ่นหลังต่อมา
จะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมัน